ครับ วันนี้มาดูโจทย์ของ e-exam นะครับ ที่สอบวันที่ 8 เมษายน 2564 นะ จะลองเอาโจทย์ลองมาลองทำนะ ผมจะทำแบบว่าไม่ใช้สูตรไม่ใช้อะไรนะครับ จะใช้ความเข้าใจนะมันจะทำได้ง่าย ถ้าใช้สูตรเนี่ยบางทีคนทำไม่เป็นเนี่ยมันจะทำไม่ได้ เดี๋ยวลองมาดูนะ ลองมาดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะครับ เป็นคณิตศาสตร์ข้อสอบทั่วไป เดี๋ยวผมอ่านโจทย์ให้ฟังนะ หย่อนเชือกลงไปถึงก้นบ่อเนี่ย เหลือความยาวเชือก 5 นิ้ว พอไปถึงก้นบ่อเนี่ยเหลือ 5 นิ้ว จากนั้นทบเชือกแล้วหย่อนไปอีกรอบ ขาดความยาวไป 5 นิ้ว จึงจะถึงก้นบ่อ คำถามคือเชือกยาวเท่าใด ผมแปลคำถามก่อนแล้วกันนะครับ หย่อนเชือกลงไปเนี่ย เราหย่อนลงไปเนี่ย พอไปถึงก้นบ่อเนี่ย เชือกที่เราถือเนี่ยจะเหลือ 5 นิ้ว จากนั้นทบเชือกคือพับเชือกขึ้นอ่ะ พับครึ่งอ่ะ พับครึ่งขึ้นมา แล้วหย่อนไปอีกรอบเนี่ย จะขาดความยาวไป 5 นิ้วถึงจะถึงก้นบ่อ แสดงว่ายังขาดไป 5 นิ้วถึงก้นบ่อนะครับ เรามาดูว่าเชือกยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะให้เวลาคิดสัก5 นาที ทันไหม เดี๋ยวลองดูเวลาอีกทีนะครับ ลองคิดกันดูข้อสอบแบบนี้ออกบ่อยนะครับ ลองฝึกกันดู ใครสอบกพ.ข้อแบบนี้มีให้คิดประจำนะครับ ถ้าใครเก่งสูตร ก็ทำได้ แต่ถ้าใครไม่เก่งสูตรมากๆนี่ ฝึกคิดตามความเป็นจริงจะง่ายกว่า สูตรนี่จะยากมากนะ บางสูตรมันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองคิดกันดูนะเอาไม่ต้องถึง 5 นาทีแล้วกัน เอาสักนาที 2 นาทีก็พอนะ ลองคิดกันดูนะครับ ว่าคิดกันได้ไหมเดี๋ยวลองมาทำกันดู เลยนะ แล้วกันนะครับ จะได้ไปด้วยกันเลย เขาบอกว่าหย่อนเชือกลงไปถึงก้นบ่อเนี่ย เหลือความยาว 5 นิ้ว เชือก 5 นิ้วนะ จากนั้นทบเชือกแล้วหย่อนลงไปอีกรอบ ขาดความยาว 5 นิ้วจึงจะถึงก้นบ่อนะเราไม่รู้จะคิดยังไงเนี่ย เราเอาคำตอบที่เขาให้มาเลย มาลองทำดูเลย จะได้ทำได้นะ เวลาไปสอบจริงนะ ถ้าเราคิดไม่ออกปุ๊บ เอาคำตอบมาลองคิดดูเลยนะ เอาลองข้อกอมา 15 นิ้วนะ 15 นิ้ว ถ้าบอกว่าหย่อนลงไปเนี่ย จะเหลือความยาวเชือก5นิ้วแสดงว่าบ่อเนี้ย แสดงว่าถ้าเชือก15นิ้วเนี่ย ถ้า15นิ้วเนี่ยบ่อลึกเท่าไหร่บ่อลึกประมาณ10นิ้วนะ ใช่ไหมเพราะเหลือความยาวเชือก5นิ้วเนี่ย บ่อลึก10นิ้วนะ แล้วเขาบอกว่าทบเชือกไปเนี่ยพอทบเชือกเนี่ยเชือกจากเชือก15นิ้วเนี่ย เชือกจะเหลือแค่ 7.5 นิ้ว แต่บ่อลึก10นิ้ว บ่อลึก10นิ้วแสดงว่าขาด เชือกเหลือ 7.5 แสดงว่าอีกแค่ 2.5 จะถึงก้นบ่อ ถึงก้นบ่อเนาะแสดงว่าเขาถามไม่ตรงกันแล้ว เขาบอกเหลืออีก5นิ้วถึงจะถึงก้นบ่อเห็นไหม นี่เข้าใจไหม ลองดูนะครับเชือก15นิ้วเนี่ยปุ๊บ มันต้องเหลือตรงมันเหลือเชือก5นิ้ว อันนี้เราสมมุติการทำนะครับ พอทบเชือกมาเชือกเหลือ 7.5 นิ้ว ปุ๊บแต่บ่อนี่ลึก10นิ้วมันก็เหลือแค่ 2.5 นี่มันไม่ใช่แล้วข้อ15นิ้วนี่ไม่ใช่แล้วเอาลองมาดู20นิ้วนะ ถ้า20นิ้ว แสดงว่าบ่อนี้ลึกเท่าไหร่บ่อนี้ลึก15นิ้ว เพราะ เหลือเชือก5นิ้วไงครับ เหลือเชือก5นิ้วตามโจทย์เขาบอกนะเหลือเชือก5นิ้วนะเหลือความยาวเชือก5นิ้วนะตามโจทย์นะลองคิดตามโจทย์นะ เหลือเชือก5นิ้ว เชือกยาว20นะ20นิ้วนะ พอทบเชือก ทบครึ่งหนึ่งนะ เชือกเหลือความยาว10นิ้วนะ พอทบครึ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็5นิ้ว ตรงนี้5นิ้วเหลือความอ๋อไม่ใช่นะครับคราวนี้เขาบอกว่าถ้าทบเชือกแล้วขาดความยาวไป5นิ้วจะถึงก้นบ่อ บ่อ15นิ้วเหมือนเดิม ถูกเลยบ่อลึก15ปุ๊บเชือกเหลือ10นิ้วพอทบไปครึ่งหนึ่งนะจาก20แสดงว่าตรงนี้เหลือ5นิ้ว ตามคำถามเขาไหม หย่อนเชือกลงไปถึงก้นบ่อให้เหลือความยาวเชือก5นิ้ว นี่ดูนะเชือก20นิ้วหย่อนลงไป ถ้าบ่อลึก15นิ้วนะจะเหลือความยาว เชือก5นิ้ว จากนั้นทบกลับมานะแล้วหย่อนไปอีกรอบหนึ่ง ขาดความยาวไป5นิ้วถึงก้นบ่อนี่ขาดความยาวไป5นิ้วถึงก้นบ่อ เพราะบ่อลึก15นะนี่เห็นไหมครับนี่ สรุปว่า ความยาวเชือกเท่ากับ20นะลองเอาคำตอบเนี่ยไปแทนค่าเลยไปแทนค่าคำถามที่เขาถามมาเลยเราจะได้คำตอบได้ง่ายกว่าครับไม่ต้องไปมัวคิดสูตรอะไรมานะบางทีคิดมาไม่ถูกต่างหาก ลองดูนะครับ สวัสดีครับ